สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มานะคะ วันนี้เราจะมาดูกันในสามเรื่องราวสุดขีดจากเอกสาร 5 เรื่องสยองขวัญ .pdf ค่ะ ซึ่งโหเต็มไปด้วยเหตุการณ์จริงที่ทั้งน่าเหลือเชื่อ แล้วก็น่าสะเทือนใจมากๆเลยค่ะ มีทั้งเรื่องการเอาชีวิตรอดอย่างปาฏิหาริย์แล้วก็โศกนาฏกรรมที่แบบ ลืมไม่ลงเลย วันนี้เราจะมาแกะรอยสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดาเหล่านี้กันนะคะ เพื่อจะเข้าใจถึงความเปราะบางของมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกันก็ความแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อด้วย รวมถึงปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้เรื่องราวพวกนี้ยังถูกเล่าขานกันอยู่ค่ะ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นจริงนะครับ มันเผยให้เห็นถึงสถานการณ์สุดขั้วจริง ๆ ที่มนุษย์เราต้องเจอ ไม่ว่าจะจากอุบัติเหตุ หรือว่าการกระทำของคนอื่นที่แบบเปลี่ยนชีวิตคนไปเลย เราจะมาดูรายละเอียดกันครับ แล้วก็ผลกระทบที่ตามมาด้วย
ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะมาดูกันนะคะ เกิดขึ้นกลางทะเลเหนือเลยค่ะ หนาวมากๆ ปี 2012 เกี่ยวข้องกับอาชีพที่เสี่ยงสูงมากจริง ๆ คือ นักดำน้ำอิ่มตัวหรือ saturation diver ค่ะ กับชายคนหนึ่งชื่อคริสเลมอนส์ตอนนั้นอายุ 32 ปี การดำน้ำแบบนี้นะคะ คือต้องลงไปทำงานที่ความลึกมากๆ อย่างกรณีคุณคริสนี่ก็คือประมาณ 100 เมตร หรือ 330 ฟุต ซึ่งลึกมากนะคะ
ครับ ลึกมาก
ที่ความลึกขนาดนั้นนะคะ นักดำน้ำต้องใช้ก๊าซผสมพิเศษหายใจ แล้วร่างกายก็จะอิ่มตัวด้วยก๊าซนั้น การจะขึ้นผิวน้ำพรวดพลาดเลยเนี่ยทำไม่ได้เด็ดขาด เพราะมันจะเกิดภาวะอันตรายที่เราอาจจะเคยได้ยินโรคน้ำหนีบหรือ decompression sickness อะค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งปกติการจะขึ้นมาเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นวันๆเลยนะครับ ในการปรับลดความดันในห้องพิเศษบนเรือ เพื่อความปลอดภัย เขาเลยใช้วิธีอาศัยในห้องปรับความดันเนี่ยตลอดช่วงที่ทำงานเลย แล้วก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าระฆังดำน้ำหรือ diving bell
อ๋อ ค่ะ
ครับ ควบคุมโดย bellman หรือคนคุมระฆังทำหน้าที่เหมือนลิฟต์เลยครับพาขึ้นลงระหว่างห้องพักบนเรือกับก้นทะเล
ในวันเกิดเหตุนะคะ คริสกับเพื่อนร่วมงานเดฟก็ลงไปในระฆังดำน้ำพร้อมกับดันแคนคนคุมระฆัง เพื่อจะไปซ่อมแท่นขุดเจาะน้ำมัน แม้วันนั้นเนี่ยสภาพอากาศจะไม่ค่อยดีเลย แต่ว่าภารกิจก็ต้องดำเนินต่อไป เรือที่พวกเขาทำงานอยู่นะคะ ใช้ระบบสำคัญมากๆเลยคือ Dynamic Positioning หรือ DP
DP ครับ
ใช่ค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมให้เรือเนี่ยลอยลำอยู่กับที่ แม่นยำมากๆ เหนือจุดทำงาน ไม่ให้เคลื่อนไปตามคลื่นลมแรง
แล้วเรื่องที่แบบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดมันก็เกิดขึ้นครับ คือระบบ DP หลักเนี่ยเกิดขัดข้องขึ้นมา
ๆ ค่ะ
แล้วที่มันน่ากลัวกว่านั้นคือ
ระบบสำรองก็ดันมาเสียพร้อมกันอีก
โอ้โห พร้อมกันเลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ นั่นหมายความว่าเรือนี้เริ่มลอยออกนอกตำแหน่งเลยทันที แล้วก็ลากเอาระฆังดำน้ำที่เชื่อมต่ออยู่ไปด้วย
แย่เลย
รวมถึงคริสกับเดฟที่ทำงานอยู่นอกระฆัง ก็โดนลากไปด้วย
ค่ะ พวกเขาได้รับคำสั่งทางวิทยุเลยว่าให้รีบกลับเข้าระฆังด่วน แต่ว่าสายสะดือหรือ umbilical cord ที่เป็นเหมือนเส้นชีวิตเลยนะคะ ส่งทั้งอากาศ ลมร้อน ไฟฟ้า สัญญาณสื่อสารทุกอย่างเลย มันเกิดไปพันเข้ากับโครงสร้างใต้น้ำที่คริสกำลังทำงานอยู่พอดี
สถานการณ์นี้ตึงเครียดสุดๆ เลยนะครับ เดฟเนี่ยกลับเข้าระฆังได้ แต่สายของคริสเนี่ยติดแน่นเลย เขาพยายามแกะนะ แต่มันแกะไม่ออก
แล้วก็มีเสียงดังสนั่นเลยค่ะ เหมือนเสียงปืนลูกซอง สายสะดือของคริสน่ะขาด
โห
เขากระเด็นหลุดลอยออกไปเลยค่ะ ในความมืดความเย็นเยือกใต้ทะเลลึกทันที แสงหายไป การสื่อสารตัดขาด ความร้อนไม่มี แล้วที่สำคัญที่สุด อากาศจากสายสะดือก็หมดไป เขามีแค่ถังอากาศสำรองฉุกเฉินที่ติดอยู่ที่หลัง ซึ่งมีอากาศให้หายใจได้แค่ราวๆ5-6 นาทีเองค่ะ
ลองนึกภาพตามดูนะครับ อยู่คนเดียวมืดๆ ใต้น้ำลึก อุณหภูมิน้ำนี่เกือบ0 องศา อากาศก็จะหมดในไม่กี่นาที ความหวังเดียวเลยคือ ต้องหาทางกลับไปที่โครงสร้างเดิมให้เจอ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
เขาตัดสินใจเดินสุ่มไปเลยค่ะในความมืดแล้วด้วยโชคหรือสัญชาตญาณอะไรบางอย่างก็ไม่ทราบนะคะ เขากลับไปเจอโครงสร้างนั้นจริงๆ
เหลือเชื่อมาก
ใช่ค่ะ เขาปีนขึ้นไปบนสุดเลย หวังว่าจะเห็นแสงไฟจากระฆังแต่ก็ไม่เจออะไรเลย แล้วอากาศในถังสำรองก็หมดลงพอดี เขาก็หมดสติไปตรงนั้นเลยค่ะ
ตอนนั้นบนเรือนี่ก็วุ่นวายกันใหญ่เลยนะครับ ลูกเรือรีบส่งยานควบคุมระยะไกลหรือ ROV ลงไปค้นหาทันที แล้วในที่สุดก็เจอครับ เจอร่างคริสนอนแน่นนิ่งอยู่
อืม
ดูจากเวลาที่ผ่านไปเนี่ยคาดว่าเขาน่าจะขาดอากาศหายใจไปแล้ว อย่างน้อยๆก็ 20 นาทีครับ
ในช่วงวิกฤตตอนนั้นนะคะ กัปตันตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงมากๆเลย คือการ hard reset ระบบเรือทั้งหมดเลยค่ะ ปิดแล้วเปิดใหม่ ซึ่งถ้ามันไม่สำเร็จเนี่ยเรืออาจจะเสียหายหนักกว่าเดิม หรือลอยเคว้งไปเลยก็ได้ แต่โชคดีมากที่มันได้ผล ระบบ DP กลับมาทำงานได้ เรือเคลื่อนกลับไปหาตำแหน่งของคริสได้ค่ะ
เดฟก็รีบเลยครับ ออกจากระกังดำน้ำไปนำร่างที่ไร้สติของคริสกลับเข้ามา พอดันแคนถอดหมวกออก ก็พบว่าหน้าคริสนี่คือ สีน้ำเงินคล้ำเลย ไม่มีชีพจรแล้ว แต่ดันแคนไม่ยอมแพ้ครับ เริ่มผายปอดทันที
แล้วหลังจากผายปอดไปแค่2ครั้งเองนะคะ คริสก็ไอออกมาสำลักน้ำแล้วก็ลืมตาโพลง
โอ้โห
เขากลับมามีชีวิตอีกครั้งแบบไม่น่าเชื่อเลยจริง
การรอดชีวิตของคริสนี่เป็นอะไรที่ ท้าทายความเข้าใจทางการแพทย์มาก ๆ เลยนะครับ คือการขาดออกซิเจนไปนานกว่า 30 นาทีเนี่ยในภาวะปกติ มันควรจะสร้างความเสียหายรุนแรงกับสมองไปแล้ว แต่เขากลับฟื้นตัวได้เร็วมาก
ๆ ค่ะ
มีทฤษฎีหนึ่งที่เป็นไปได้คือ ภาวะที่อุณหภูมิต่ำจัดมาก ๆ หรือ hyperthermia เนี่ยอาจจะไปชะลอการทำงานของร่างกายกับสมองลงไปเยอะเลยทำให้ความต้องการออกซิเจนมันลดลง คล้าย ๆ กับภาวะจำศีลนะครับ
อ๋อ
แต่นี่ก็ยังเป็นแค่สมมติฐานนะครับ ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนจริง
มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งความผิดพลาดของเทคโนโลยีที่เกือบจะฆ่าเขา แล้วก็การตัดสินใจที่เสี่ยงของคน รวมไปถึงปาฏิหาริย์ที่ช่วยให้เขารอดมาได้ แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกก็คือ แค่ 3 สัปดาห์หลังจากเกือบตายนะคะ คริสเลมอนก็กลับไปทำงานดำน้ำอิ่มตัวอีกครั้ง
ๆ เรื่องนี้มันชี้ให้เห็นความขัดแย้งที่น่าสนใจนะครับ ระหว่างความซับซ้อน ความเปราะบางของเทคโนโลยีที่เราพึ่งพา กับความทรหด ความสามารถในการปรับตัวที่แบบเหลือเชื่อของร่างกายมนุษย์เราเอง รวมถึงปัจจัยที่เหนือการควบคุมอย่างพวกโชคชะตาด้วยนะฮะ
ค่ะ เอาล่ะค่ะ จากก้นทะเลลึกเรามาสู่เรื่องราวที่ซับซ้อนทางอารมณ์ แล้วก็พลิกผันชีวิตแบบไม่คาดคิดเลย เรื่องของมิชาโซโลมอน เด็กสาววัย 17 ปีที่เคปทาวน์แอฟริกาใต้ในปี 2015 ค่ะ เริ่มต้นเหมือนวันธรรมดาวันหนึ่งเลยค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ มิชาก็กำลังเตรียมตัวไปโรงเรียน ลาวาน่าแม่ของเธอก็กำลังโชว์ชุดเดรสสีแดงสวยที่เย็บให้เพื่องานเต้นรำ ไมเคิลพ่อของเธอก็หยอกล้อเรื่องห่วงลูกสาวตามปกติเลย บรรยากาศดูอบอุ่นมากๆค่ะ แต่ก็มีสัญญาณแปลกๆ นิดๆนะคะ คุณป้าที่ขับรถไปส่ง รู้สึกเหมือนมีรถสีขาวคันหนึ่งขับตาม แต่มิชาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร พอถึงโรงเรียนแคสซิดี้เนิร์สเพื่อนสนิทที่สุดของเธอ ซึ่งอายุน้อยกว่า แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทกันเร็วมาก เหมือนมีอะไรเชื่อมโยงกัน กลับมีท่าทีหลบหน้าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะทำให้มิชาทั้งสับสน ทั้งเสียใจ
ไอความรู้สึกเหมือนมีสายใยพิเศษตั้งแต่แรกเจอนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันอาจจะเป็นสัญญาณบอกใบ้อะไรบางอย่าง ถึงสิ่งที่กำลังจะตามมาก็ได้
ใช่เลยค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึง เมื่อครูใหญ่มาตามมิชาไปที่ห้องทำงาน ที่นั่นเธอเจอผู้หญิงแปลกหน้าสองคน ซึ่งแนะนำตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ พวกเขาบอกว่าตำรวจส่งมา แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับรูปเซลฟี่รูปหนึ่ง ที่มิชาเคยถ่ายเล่นกับแคสซิดี้นั่นแหละค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ค่อยๆ เล่าเรื่องที่โอ้โห น่าตกใจมากๆ ให้มิชาฟัง เป็นเรื่องที่ทำให้โลกทั้งใบของเธอเหมือนพังลงมาในพริบตาเลย มิชาช็อกจนพูดไม่ออก ขอยืมโทรศัพท์โทรหาพ่อแม่ แต่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตค่ะ บอกแค่ว่าตำรวจกำลังคุยกับพ่อแม่อยู่ แล้วคืนนี้เธอต้องไปกับพวกเขา
โอ้โห
เป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นหัวใจมากเลยนะครับ เด็กสาวคนหนึ่งถูกดึงออกจากชีวิตที่คุ้นเคยหมดเลย ถูกบอกว่าทุกอย่างที่รับรู้มาอาจจะไม่ใช่ความจริง โดยที่ไม่มีโอกาสได้คุยกับคนที่เธอรักที่สุด ไว้ใจที่สุดในตอนนั้นเลย
เธอ เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจก็โทรมาแจ้งผล DNA ค่ะ ผลก็คือมิชาโซโลมอนไม่ใช่ชื่อจริงของเธอ ชื่อจริงของเธอคือเซฟานีเนิร์ส เซฟานีเนิร์สคือทารกที่ถูกลักพาตัวไปจากโรงพยาบาลกรุชัวเมื่อ 17 ปีก่อนค่ะ หลังคลอดแค่ 3 วันเอง เป็นคดีดังมากที่สร้างความสะเทือนใจไปทั่ว แล้วก็ยังปิดไม่ลง
ครับจำได้ลางๆครับ
พ่อแม่ที่เลี้ยงดูมิชามาทั้งชีวิต ลาวานากับไมเคิลโซโลมอน ไม่ใช่พ่อแม่จริง ๆ ค่ะ ลาวานาคือผู้หญิงที่แต่งตัวเป็นพยาบาล แล้วก็ลักพาตัวเธอไปเมื่อ 17 ปีก่อนนั่นเอง แล้วก็เพิ่งถูกจับกุม ส่วนไมเคิลพ่อที่เธอรักเนี่ยไม่มีหลักฐานว่ารู้เห็นกับการลักพาตัวครั้งนี้เลย
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เหมือนมีความจริงที่มันเหลือเชื่อกว่านั้นรออยู่
ถูกต้องเลยค่ะ เจ้าหน้าที่พามีชา หรือตอนนี้ก็คือเซฟานีนะคะ ไปที่สถานีตำรวจเพื่อพบกับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดตัวจริง พอประตูเปิดออก ชายหญิงคู่หนึ่งก็วิ่งเข้ามากอดเธอเลยค่ะ ร้องไห้ด้วยความดีใจ แต่มีชากลับยืนนิ่งตัวแข็งทื่อเลย เพราะว่าเธอรู้จักพวกเขาดี พวกเขาคือเซเลสและมอนเนอร์สพ่อแม่ของแคสซิดี้เนอร์สเพื่อนสนิทที่สุดของเธอเอง
โอ้โห นั่นก็หมายความว่า ไอ้ความรู้สึกผูกพันเหมือนพี่น้องที่ทั้งคู่มีให้กันมาตลอดนั่นมันคือเรื่องจริงโดยสายเลือดเลยเหรอครับ แคสซิดี้คือพี่สาวแท้ๆของเธอ
ใช่ค่ะ ปมทุกอย่างมันคลี่คลายในวินาทีนั้นเลย ที่แคสซิดี้ทำตัวแปลกๆ ก็เพราะว่าเธอรู้เรื่องการสืบสวนแล้ว หลังจากที่พ่อแม่เอะใจเมื่อเห็นรูปเซลฟี่ที่ลูกสาวถ่ายกับเพื่อนใหม่ที่หน้าตาคล้ายกันมากอย่างประหลาดอะค่ะ
อ๋อ รูปนั้นเอง
ใช่ค่ะ แต่ตำรวจสั่งห้ามบอกมิชา กลัวว่าลาวาน่าจะไหวตัวทัน ที่คุณป้ารู้สึกว่ามีรถตาม ก็เพราะเป็นนักสืบที่ตามเก็บตัวอย่าง DNA อย่างลับๆ นั่นเองค่ะ
แล้วลาวาน่าล่ะครับทำไมเธอถึงทำแบบนั้น
สาเหตุที่ลาวานาทำโมไอนะคะ เพราะว่าเธอเคยตั้งท้องแต่ว่าแท้งลูกไป เธอปิดบังเรื่องนี้จากไมเคิลค่ะ แล้วก็ไปขโมยเซฟานี่มา สวมรอยว่าเป็นลูกของตัวเอง เธอถูกตัดสินจำคุก 10 ปีค่ะ ในเวลาต่อมา ส่วนมิชาเนี่ยเธอเลือกที่จะใช้ชื่อมิชาต่อไปนะคะ แล้วก็พยายามรักษาความสัมพันธ์กับครอบครัวทั้งสองฝ่ายเลย เธอยังคงรักไมเคิลพ่อที่เลี้ยงเธอมา แล้วเธอก็ยังติดต่อกับลาวานา ผู้หญิงที่แม้จะลักพาตัวเธอมา แต่ก็เลี้ยงดูเธอด้วยความรักมาตลอด 17 ปี
โห เรื่องนี้มันซับซ้อนเกินกว่าจะตัดสินว่าใครถูกใครผิดได้ง่ายเลยนะครับ มันตั้งคำถามถึงแก่นเลยว่า ความเป็นครอบครัว อัตลักษณ์ตัวตนของเราเนี่ย อะไรคือสิ่งที่ประกอบสร้างมันขึ้นมากันแน่ ระหว่างสายเลือดที่เรามองไม่เห็น กับความผูกพันการเลี้ยงดูที่เราสัมผัสได้จริง ๆ ตลอดชีวิตที่ผ่านมา การที่มิชายังรักลาวานาทั้งๆที่รู้ความจริงเนี่ยมันสะท้อนถึงความผูกพันที่มันลึกซึ้งมากๆเลยนะฮะ เกินกว่าเหตุผลใดๆจริง ๆ
มันเป็นเรื่องที่ทิ้งคำถามไว้เยอะมากจริง ๆ ค่ะ ตอนสุดท้ายของเรื่องนี้นะคะ มีชานก็ใส่ชุดเดรสสีแดงที่ลาวานาเย็บให้นั่นแหละค่ะ ไปงานเต้นรำของโรงเรียนตามที่ตั้งใจไว้แต่แรก เอาล่ะค่ะ จากเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน เราจะย้อนเวลากลับไปสู่โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริงในปี 1925 ค่ะ กับนักสำรวจถ้ำผู้มีความฝัน ชื่อฟลอยด์ คอลลินส์วัย 37 ปีที่รัฐเคนทักกีสหรัฐอเมริกา ฟลอยด์เนี่ยเป็นนักสำรวจถ้ำที่ช่ำชองมากนะคะ เขามีความหวังว่าจะสำรวจแล้วก็พัฒนาถ้ำทรายหรือ Sand Cave ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ วันที่ 30 มกราคม 1925 เขาก็เข้าไปในถ้ำคนเดียวเลย พร้อมกับตะเกียงน้ำมัน เขาผ่านทางเข้าหลักแล้วก็มุดลงไปในช่องแคบๆ ที่มันลาดชันลงไปอีกประมาณ 15 ฟุต ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทางเดินที่ยังไม่มีใครเคยสำรวจลึกเข้าไปเลย
การสำรวจถ้ำในยุคนั้นนี่ความเสี่ยงสูงมากเลยนะครับ อุปกรณ์ก็ยังไม่ทันสมัยเท่าตอนนี้ แล้วความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างถ้ำเองก็ยังจำกัดมากๆ การเข้าไปคนเดียวนี่ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงขึ้นไปอีกเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ ฟลอยด์คลานลึกเข้าไปในอุโมงค์ที่มันแคบลง แคบลงเรื่อยๆ บางช่วงต้องนอนราบไปกับพื้นเลย ใช้หัวนำทาง ดันตะเกียงไปข้างหน้า เขาหวังว่าจะเจอห้องโถงใหญ่ ๆ ที่อาจจะซ่อนสมบัติหรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์อะไรอยู่ แต่แล้วตะเกียงน้ำมันก็เริ่มริบหรี่ลงค่ะ เขาเลยตัดสินใจว่า เอาละกลับดีกว่า แต่ทางมันแคบมากเกินกว่าจะหมุนตัวกลับได้ เขาเลยต้องนอนหงาย แล้วก็ใช้เท้าดันตัวถอยหลังออกมา ขณะที่กำลังคลานถอยหลังในความมืดนะคะ หลังจากตะเกียงดับไปแล้ว เขาก็ได้ยินเสียงหินถล่ม แล้วก็รู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาที่ขาซ้ายทันที มีหินก้อนหนึ่งหนักประมาณ 12 กิโลกรัมได้ค่ะ ร่วงจากเพดานลงมาทับข้อเท้าซ้ายของเขาพอดีเป๊ะ ซึ่งเท้าของเขาตอนนั้นดันติดอยู่ในร่องบนพื้นถ้ำพอดีทำให้เขาขยับไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
นี่คือฝันร้ายที่สุดของนักสำรวจถ้ำเลยนะครับ การติดอยู่ในที่แคบ มืดสนิท ขยับตัวไม่ได้ แล้วก็รู้ด้วยว่าโครงสร้างถ้ำมันไม่มั่นคง ฟลอยด์เนี่ยไม่สามารถจะเอื้อมมือไปขยับหินได้เลย เพราะผนังถ้ำมันบีบเข้ามาแคบเกินไป ทางรอดเดียวจริง ๆ คือต้องรอคนมาช่วยเท่านั้น
เขาติดอยู่อย่างนั้นนานถึง 30 ชั่วโมงเลยนะคะ กว่าที่โฮเมอร์น้องชายของเขาซึ่งเป็นนักสำรวจถ้ำเหมือนกันจะตามมาเจอ โฮเมอร์พยายามช่วยนะคะ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ต้องกลับออกไปตามคนมาเพิ่ม การช่วยเหลือมันเป็นไปอย่างยากลำบากแล้วก็ช้ามากๆเลยค่ะ เพราะอุโมงค์มันทั้งแคบทั้งอันตราย ทีมกู้ภัยต้องค่อยๆ สกัดหิน ขยายทางเข้าไปทีละนิดทีละนิด
เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ นะครับ ฟลอยด์ติดอยู่นานขึ้นเรื่อยๆ ความหวังก็เริ่มริบหรี่หล่น สภาพร่างกาย สภาพจิตใจก็คงย่ำแย่ลงไปมาก
รวมเวลาที่เขาติดอยู่ตรงนั้นนะคะ นานถึง 130 ชั่วโมง หรือเกือบ6 วันเต็มเลยค่ะ เขาเริ่มมีอาการประสาทหลอนแล้ว แต่แล้วสถานการณ์ก็เลวร้ายถึงขีดสุดเลยค่ะ เกิดถ้ำถล่มซ้ำอีกครั้ง คราวนี้มันถล่มปิดทับอุโมงค์ส่วนบนเหนือจุดที่ฟลอยด์ติดอยู่พอดี ตัดขาดเส้นทางช่วยเหลือเดิมโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
โอ้โห ความหวังที่จะช่วยเขาผ่านทางเดิมนี่คือหมดไปทันทีเลย ทีมกู้ภัยต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เลยครับ คือต้องเปลี่ยนแผนเป็นการขุดปล่อง หรืออุโมงค์ใหม่ทั้งหมดจากผิวดินลงไปหาตำแหน่งของฟลอยด์เลย ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่มากแล้วก็ต้องใช้เวลานานมากๆ
ขณะที่ทีมงานกำลังเร่งขุดปล่องใหม่แข่งกับเวลาอยู่นั้นนะคะ โศกนาฏกรรมของฟลอยด์ก็กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศเลย ผู้คนมากมายต่างเฝ้ารอข่าวการช่วยเหลือ แต่ในที่สุดค่ะ เมื่อทีมกู้ภัยขุดอุโมงค์ใหม่ไปถึงตัวฟลอยด์ได้ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ หรือ 17 วันหลังจากที่เขาติดถ้ำก็พบว่าเขาเสียชีวิตแล้ว คาดว่าน่าจะเสียชีวิตหลังจากที่ถ้ำถล่มครั้งหลังได้ไม่นานค่ะ
สิ่งที่มันน่าเศร้าแล้วก็สะท้อนสังคมในยุคนั้นมาก ๆ ก็คือ เรื่องราวของฟลอยด์เนี่ยกลายเป็นกระแสที่คนให้ความสนใจเยอะมาก มีการรายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Media Circus ขึ้นมาเลย แต่หลังจากพบร่างเขาแล้ว แทนที่ร่างจะได้รับการจัดการอย่างสมเกียรติ กลับถูกนำไปจัดแสดงในโลงแก้วที่ถ้ำอื่น นานหลายปีเลยครับ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็น่าขนลุกในเวลาเดียวกันจริง ๆ โศกนาฏกรรมของฟลอยด์คอลลินส์ก็เลยไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดที่น่าสะเทือนใจเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นบทเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสื่อ สาธารณชน แล้วก็การนำโศกนาฏกรรมมาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ด้วย
ครับ มันแสดงให้เห็นด้านที่ซับซ้อนของความสนใจใฝ่รู้ของมนุษย์เรานะครับ ที่บางครั้งมันก็ข้ามเส้นแบ่งทางจริยธรรมไปอย่างน่าตั้งคำถามเหมือนกัน
การที่เราได้มาเจาะลึกเรื่องราวทั้ง 3 เรื่องนี้นะคะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยถึงสถานการณ์สุดขั้วที่มนุษย์เราต้องเผชิญ ทั้งการต่อสู้กับธรรมชาติ ความผิดพลาดของเทคโนโลยี แล้วก็ความซับซ้อนของทั้งโชคชะตาและจิตใจมนุษย์เอง
ครับ เราเห็นทั้งความเปราะบางของชีวิตนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เห็นความแข็งแกร่งที่มันซ่อนอยู่ข้างใน เห็นว่าอัตลักษณ์ ความผูกพัน มันสามารถซับซ้อนไปมากขนาดไหน แล้วก็เห็นปริศนาที่แม้แต่วิทยาศาสตร์เองก็ยังอธิบายได้ไม่ทั้งหมด อย่างเช่นการรอดชีวิตของคริสเลมอนส์
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราบ้าง บางทีมันอาจจะสะท้อนถึงพลังของสัญชาตญาณดิบ ความหมายที่แท้จริงของคำว่าครอบครัว ที่อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายเลือดเพียงอย่างเดียว หรือแม้แต่บทบาทของโชคชะตาที่ดูเหมือนจะกำหนดเส้นทางชีวิตเราได้แบบ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ครับ คำถามสำคัญที่เรื่องราวเหล่านี้ทิ้งไว้ให้เราได้คิดตาม อาจจะไม่ใช่แค่ว่า เราจะรอดชีวิตจากสถานการณ์เลวร้ายแบบนั้นได้อย่างไร แต่คือเมื่อทุกสิ่งที่เราเคยยึดถือว่าเป็นความจริง มันถูกสั่นคลอน หรือถูกพรากไปเนี่ย อะไรคือสิ่งที่เป็นแก่นแท้ของตัวตนเราจริง ๆ กันแน่ บางทีการเผชิญหน้ากับคำถามนี้ อาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ที่เราได้รับจากการสำรวจเรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นได้นะครับ